สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำอาหาร อย่างแรกเลยผมก็ได้ไปหาวัตถุดิบที่เซเว่น ผมได้วุ้นเส้นมาครับ แล้วก็ไข่นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นไข่ต้มนะครับ หลังจากที่ไข่ต้มแล้วผมก็จะไปเอาลูกชิ้นไก่นะครับ ก็คือชิคฟิงเกอร์นี่แหละครับ ที่ซื้อตามเซเว่นทั่วไปนี่ครับ และพอได้วัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะกลับไปต้มน้ำครับ ต้มน้ำให้เดือด วัตถุดิบก็จะมีดังนี้นะครับ วุ้นเส้น มันปู ผงกะหรี่นะครับ ผมก็จะมากินคู่กับข้าวสวย แล้วก็ไข่ต้มนะครับ ผมจะเลือกเป็นไข่ต้มนะครับ สุดท้ายก็คือลูกชิ้นไก่หรือชิคฟิงเกอร์อะไรนะครับ นี่นะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีแค่นี้ เอาน้ำให้เดือดก่อนนะครับ แล้วก็พอน้ำเดือดได้ที่แล้ว ผมก็จะเอาไปลวกเส้นนะครับ นี่พอลวกเสร็จแล้วผมก็จะใส่เครื่องปรุงนะครับ นี่หน้าตานะครับ พอใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมาคน คน คน หอมดีนะครับกลิ่น คน คน คนให้เข้ากันนะครับ และหลังจากนั้นผมก็จะใส่วัตถุดิบที่ผมไปซื้อมาเมื่อกี้นะครับ นั่นก็คือลูกชิ้นไก่นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ลูกชิ้น และนี่ก็คือหน้าตาหลังจากที่ผมทำมันเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับหน้าตานะครับ หลังจากนั้นผมก็จะมากินคู่กับข้าวสวยนะครับ ผมก็ชิมวุ้นเส้นที่ผมทำ ชิม ชิม อยากจะบอกว่าวุ้นเส้นของเขานี่ก็คือแบบอร่อยมากนะครับ ไม่แข็ง แล้วก็แบบกินได้นะครับ อร่อยมาก ลูกชิ้นก็คือแบบไม่แข็งอะไรแบบเนี้ยครับ ก็คืออร่อย
แล้วก็สำหรับคลิปของผมก็จะจบการทำอาหารเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครที่ชอบหรืออยากจะลองไปกินก็ลองไปทำดูนะครับ ง่ายๆ เองนะครับ สวัสดีครับ